ของคนสมัยก่อนก็ชอบเท้าป้า
คนสมัยก่อนก็ชอบเข้าป่า
อ่า
พอเข้าป่าปั๊บบังเอิญไปเห็นลูกชนิดหนึ่ง
ครับ
ก็คือโหลกหลองกล้องนี่แหละ
อ๋อไปเห็นลูกลองกองในป่า
ไปเห็นลูกไม้ชนิดหนึ่งมันดูสวยและก็น่ารัก
ครับ ครับผม
นะครับเลยคนแก่คนนั้นตัดสินใจ ตัดนะครับผลไม้นั้น
โคน โคนในโคนเลย
ไม่ใช่ตัดเอาโหลแต่เหมือนกันตัดแรง
อ๋อขึ้นเอาขึ้นไป
อันตัดลูกนะครับ
ตัดลองกองแล้ว
แล้วก็ใส่ในเชาะผ้า
เชาะผ้าเชาะยังไง
ส้มมนวันของพายาวก็เรียกว่ามวนจระป้าขึ้นมาปะนั้น
เอา โอ้
เชาะผ้ากระเด็บไว้นะครับนาเน็บไว้ที
โอ้เดินวงเป็นแบบนี้ครับผม
แล้วก็พากลับมาหลังจากนั้นนะครับก็เรียกพี่น้องนะครับก็มาชิมดูพอพี่น้องชิมนะครับผล
ครับ อ่า โอ้ คนที่บ้านก็ไม่เคยได้กินที
ไม่เคยได้กินพอกิน้ปั๊บในขณะเดียวนะครับในขณะเดียวกันนั้น
โอ ครับกิน อ่า
เขาเอาลองกองลงนะครับแล้วก็ให้พี่น้องชิมพอพี่น้องชิมนะครับก็บอกว่ารสชาติดี
ครับ โอ
กิน้แล้วนะครับนะมีรสชาติดี
อ่า
นะครับพอรสชาติดีปั๊บ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับพี่น้องก็ชิมไปนะครับในขณะเดียวที่ว่าชิมนะครับ
อ่า ครับ ครับ
คนแก่นั้นก็หนังย่องโย่
อ่ากินบางนางย่อ
และครับ กิ้งผ่านหนังย่องนะครับกับพ้นสุดท้ายบังเอิญว่าคนแก่นั้นไม่ใส่เกงใน
อ่า โอ
คนแก่นั้น้ก็ไม่รู้ว่าเชื่อไร
คนแก่นั้นโพว่าเมีย
โพ
ไม่เพื่อ
เลยครับพอไม่ใส่เกงในปั๊บก็ถามว่านี่โบตันโลไม่โลก็ได้
ปั๊บ โอ
โบนี้ก็ไม่รู้กี่เดียวโลได้พ้นสุดท้ายบังเอิญก็ไปเห็นจุดซองห้อยกันเลยแล้ววะ
้ โอ้
ดอกอง
โอ้
ดอกองกากล้ามาเป็นหลองกล้องวันนี้เลย
ด็อกเตอร์ โอ้
ดอกองก็คือตั้งกองโยของมันนั้น
เออ โอ
ไอ้นุก็โอ้โหจริงดอกกองดอกกอง
้ โอ้ด็อกเตอร์
กลายเป็นว่าเรียกโลกดอกกองไปสามจังหวัดคือดอกกอง
นั้นสรุปเลยมาจากไอ้นั้นนะ
มาจากนั้น
กูไม่กินเลยอาจารย์
<laughs> นี่ก็เดี๋ยวมาแบบง่ายๆ
โอ้